ครับ ขอกราบสวัสดี ลูกค้าทุกท่าน คันนี้ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อ ได้เลยนะครับ คันนี้ โฟวิน ติดดำ ส่งเมืองเลย นะครับ ต้องขอขอบคุณ ลูกค้าจากเมืองเลยด้วย ที่ ไว้วางใจธรรมรงค์อีแตนซิ่ง ต้องขอขอบคุณ ขอรับ อันนี้เครื่องยนต์นะครับ เจ้าของ เตรียมของ ให้ช่าง หมดทุกอย่าง ช่างมีหน้าที่ทำอย่างเดียว ครับ ว่างนะครับเสร็จคันนี้ก็ว่างไม่มียอดจอง ใครที่ต้องการ รถเกษตรรถอีแตนซิ่ง ก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ หรือสนใจ คันที่เสร็จแล้วก็มีนะครับ ยังรอขายอยู่ สีฟ้าทะเล สนใจ ติดต่อ ธรรมรงค์อีแตนซิ่ง 094 261 0523 ยังรอตลอด 25 ชั่วโมงนะขอรับ ขอบคุณครับ ที่รับชม